นอ้องเมื่อสุกคสุโคนออกมาพบกับเราอีกแล้วสมารถมาสแชนเอลวันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตโครงการก่อสร้างทางด่วนคู่ขนานั่นเองก็คือปัจจุบันนี้เราอยู่อ่าบนที่เ็นก่อสร้างกันแล้วเราทุกคนนอาอก็คือนี่จะเป็นเส้นทางทางด่วนคู่ขนานมีชื่อว่าโครงการเนาะก็จะเป็นโครงการทางด่วเนเราก็สร้างทางด่วนหมายเลขหนึ่งนั่นเนองเราทุกคนเนะาะก็คือเป็น ทางด่วนอยู่ในใจกลางนครหลวงเป็นจันนั่นเองก็คือมีหลายๆอ c เนาะเพื่อนก็ส่งมาทางคอมเมนต์เนาะให้รมมาอัปเดตเส้นทางทางด่วนเนาะจากตัวนี้จะเป็นโครงการจากเศรฐกิจบึงทัานหลวงเนาะหาเส้นทางเลขสามไต้เนาะทุกคนเนาะทางนี้ไปก็จะเป็นไปทางรงมะกคายแล้วก็ตอกย่วนแถวเส้นทางเลขสามไต้จะอยู่ทางนั้นเนาะแต่ทางนี้อยู่มาเลี้ยวมาอยู่ทางนี้ทุกคน ทางนี้จะไปตัวบึงท่านหลวงครับทุกคนไปแถวไอเทคไปแถวที่แถวบึงท่านหลวงนั่นเองแต่คือโครงการเพิ่นการสร้างมาได้ระดับหนึ่งแล้ทุกคนเนาะจะเป็นแบบนี้นั่นเองนี่เลยเนาะทุกคนก็จะเป็นหุ้มห้างหน้าตาก็ับประมาณนี้นั่นเองนอกก็คือทางด่วนหมายเลขหนึ่งนั่นเองอยู่จุดใจกลางเมืเองเนาะนครหลวงจันทร์ก็จะเป็น จากบุญทั้งหลวงหาเส้นทางเลขสามใ้นั่นเองเนาะว่าเพื่อนกำลังโมดินเนาะนี้เพื่อนกำลังโฉมดินให้มันสูงขึ้นเพื่อจะบริเวณให้น้ําท่วมในอย่างนณะทุกคนปรับพื้นดินนั่นเองแล้เดี๋ยวนี้แม่นเฮาจะพาทุกคนมาเบิ่งมาอัปเดตกำกัน,กนเนาะว่าเป็นเท่าไรนั่นเองเนาะเอ่ในปัจจุบันนี้เฮาก็อยู่แถวนี้เนาะ ผู้ใดอยากมาเบิ้งเนาะมาเบิ้งอยู่วันนี้ก็สามารถมาได้นะทุกคนอยู่เส้นทาง450ปีนั่นเองตันนี้เนาะก็ยักมืดนิดน,งนึงนะทคนนี่มีตึกนะทางนี้ไปก็จะเป็นไปคิวรถสายใต้นอนคนเนาะอ่าทังนี้ไปก็เป็นคิวรถสายใต้ออกมาก็จะมาอบอกสถานที่ต่างๆเนี่ยนะเนาะผู้ใด ตัวนีครูขนาดในเจ่ยักมื่นนั่นเองละมืน่นละคำนี้นั่น,นเอะเนาะเลยอันนี้ไปจะเป็นตกตัวส่วนผสมก่อส,สร้างซีซีหล้วก็ทางเลี้ยวมั่งขวามังซ้ายมือเนาะมางซ้ายมือก็จะเป็นสถานีาหลักของหลวงจันทร์รถไฟเราจีนนั่นเองเออมามาอัปเดตเบิ่งรอบๆนี่ให้ทุกคนเนาะก็จะเป็นแนวนี้ทุกคนเนาะ ยังได้มีความคืบหน้าไปหลายซ้ำไหนนั่นเองหากเราได้เจะซ้ำน,นี้นี่พื่นปรับพื้นดินเนาะอาฝั่งนี้ไปกจะเป็นตกอยู่เส้นทางเลน13ใต้เนตะทุกคนเนาะส่วนตัวนี้นี่จะเป็นเส้นทาง450ปีเนาะมันจะตัดกันตัดตัดเส้นทาง450ปีเนาะนี่นี่เดี๋ยวมาที่ป็นท้ไทยอ่ะฝั่งโป่งคามอีกแล้ไงทุกคน ในเบื้งนํากันเนาะว่าเป็นอะไรฝั่งนี้เดี๋ยวฝั่งนี้เลยยังไหวนึงทนะุกคนจากมื่นแล้วยังมื่นแล้วกองมันก็บพวยากแจ้งกันเลยนะทุกคนเนาะีอยาปรับกองได้น้อยนึงเอ้ทางนี้เนาะทางนี้ก็จะไปาทางไอเทคหรือว่าบุกทางหลวงเลยนะทุกคน แต่ก็ถือว่าพมากลับมาท่ายจุดตัดจุดตัดอ,อยู่เส้นทาง400ให้ทุกคนด้เบิ้งเนาะว่าทางนี้เพื่อนก็นยังบุทันได้มีการปับ๊บปับดินเลยทุกคนจเป็นทางด้วนะคู่ขนาดเนาะดัางนี้แล้วกัทางนี้เนาะเพื่อนยังบุทันได้ปรับพื้นดินอยห่ายก็่ทีนี้เพื่อนน่าจะได้ปับ๊บนีดเนะาะเด็กบผญฮัวสาสิสําเร็เหียืยใจเนาะ หมายถือว่ามือสำเร็จนั้นจะเป็นปี2 0ง3นั่นเองเองนาะครับจ้บุพิตเนะาะเดี๋ยวมาชิมาอ่านรายละเอียดให้ทุกคนได้เบื้อีกเทื้นหนึ่งเนาะว่าเป็นอะไรนั่นเองแต่เดี๋ยวนี้ของเบิ้งรอบๆนี้ก็เนาะโอเคนี่ให้เบิ่งให้ทุกคนได้เบิ่งดีๆเนาะนี่ก็จะมาตัดนี้นี่มาทางนี้เลย โอ้เนี่ยปั๊บได้เลยทุกคนจะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเรียกแล้ทุกคนเนาะเป็นเท่าไหรเนาะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เนาะว่าทางรวดนี้เพิ่นสีเด็นไปเป็นมาเท่าไรนั่นเองก็คือมือนี้กับมูได้มีอย่างไรเนาะออกมากับพาทุกคนมาเบิ้งทายเบิ้งว่าเออพระเจ้าเฮดทอดใส่เนาะก็คือว่าขั้นตอน คือว่ายัางเป็นนั้นท่านทุกคคือเป็นกําลังถมดินใะห้มันสูงขึ้นเนะาะแล้วก็ปั๊บพื้นพื้นดินเอออัปเดตเมื่อกี้ก็จะประมาณนี้ท่านทุกคนเนาะเดี๋ยวเอามาฟังรยยายละเอียดนกันเลยว่าเป็นอะไรนั่นเองคือว่าโครงการนี้เป็นอะไรเนาะทุกคนเนาะมาฟังเลยนะเกันเนาะโครงการก่อสร้างทางด่วนนครหลวงจันท์ใหม่เล็กนึงเนาะเ,เกษติคิดบึงเฉพาะบึงท่านหลวงหาเส้นทางเลขกทสามใต้ในระยะที่หนึ่ง ระยะที่หนึ่งนะทุกคนเออระยะที่หนึ่งนี้เพื่อนกะจะมีความยาวรวมทั้งหมดเนาะ1 3 1 3 0กิโลเมตรเออหรือว่า13ลักนั่นเองนะทุกคนเนาะประมาณ13ลักเนาะหรือว่าจากอ,าอ่าจากนี้แหละจากคุณท่านหลวงขาเส้นทางเลส13ได้เนาะ,นนาะาประมาณนี้ เออเพื่อนยายไซระยะที่หนึ่งให้มันได้อันเท่านี้ก้อนสินะเออเจ้าของโครงการนั่นอ่านแผนกแผนการนาะรายการลงทุนนครหลวงนครหลวงเนาะผู้สัมปทานแม่นบริษัททางด่วนหมายเลขหนึ่งจำกัดระยะของการก่อสร้างนะระยะของการก่อสร้างแม่นอสามสิบหกเดือนเนาะเริ่มต้นวันที่เสารกุมภาพันธ์ปีสองพันสารแล้วให้สําเร็จวันที่สิบเก้ากรุ่มพาร์ปีสองพันสามมันเองนะทุกคนหรือว่ามอระยะนี้กับ กจะทำแดดได้ดีก็ได้ทุกคนเออทำแดดแล้วเนาะเน,นาะจะจะมืดไปนี่เดี๋ยวเบิง้งแนวนี้ก็นอนทุกคนเนาะว่าเป็นเท่าไรเน,นาะม้ม,มาดกลับมาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ้งได้เห็นเหมือนกันแล้วนี่จะประมาณนี้ทุกคนต่อไปอ่วันนี้เนาะวันนั้น,าน,น,านทางนี้บนทางนี้ก็ทีได้เป็นซี่แยกอีกได้เนี่ยเบิง้งเนี่นี่ เป็นทางด่วนคู่ขนาดเนาะนี่ตัดมาเลยนี่ถ้าไปซื้อนี่ก็ไปนั่นเนาะไปฮอดซีเอซี่เท่าไปเส้นทางรถไฟก็ใกล้ๆนี่เนาะฮอดซีเอซี่แล้วก็เลี้ยวบางเลี้ยวบางซ้ายมือเนาะเลี้ยวบางซ้ายมือเข้าไปน้อยเดียวกันถือว่าฮอตอ่าสถานีนครหลวงจันทร์รถไฟแล้วจีนแล้วเนาะอะ ผมอาจจะ,ปะไปขี่รถเลาะไปทางพุ้นะทุกคนว่ามาถ่ายจุดตัดอยู่นเส้นทาง400แห่งนี้ด้เนาะเออนี่มาตาม FC ข้อเนาะ FC ข้อมากับจัดไปเออหรือว่ามีอย่างมากั็สามารถอัปเดตให้ทุกคนได้หู้ได้เห็นเบิ่งกำกับเนาะพี่น้องเนาะเออนี่หรือว่ายังเป็นแล้วนี้อยู่เนาะทุกคนเนาะ พ่อวานกันจะได้อำลาทุกคนไปก่อนนะ้นองฟ้าทุกคนถ้ามากคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดสไลค์เพื่อเป็นกำลังใจใมมห้ผมวาดทิ้งคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้พ่อวานกันจะได้กล่าวคข้ามาสบายดี